ซึ่งเราเคยมี ด้วยความรัก ศรัทธาและความผูกพัน รักกันรักกันมัน จากคนไกลที่ห่วงใย สุดปลายฟ้า ฉันยังมองหาเธอ หลับตายังเจอ ภาพเธอที่อยู่ในฝัน คำสัญญา จากคนไกลที่มีให้กัน ความรักผูกพัน รักเธอรักฉันยังยืน จากคนไกลที่ห่วงใยเธอ รักเธอเสมอ รักเธอไม่เคยแปรผัน เธอคนนี้คนเดียวให้ความสำคัญ คือเธอเท่านั้น ที่ฉันรักอย่างจริง
อ๋อ มาเฉพาะวันเสาร์เพราะผมอยู่พิโลก
ใจ เพียงเธอเท่านั้น
มาเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์
จากฉันคนที่
ใช่ ใช่
ห่างไกล
อยู่โน่นวันธรรมดามาไม่ได้ มาไกล มาไกล อ่า ลงลง
ก็ก็ฝากกันไปในช่วงสั้นๆของเราด้วยแล้วกันนะครับจากบทเพลงช้าๆหลายๆบทเพลงด้วยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งด้วยแล้วกันนะครับกับสลับคณะเจ้าภาพนะครับแล้วก็รวมไปถึงสลับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วย
ครับผม ฮะ ครับ
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในครั้งนี้
ฮะ
นะครับก็จากพวกเรานะฮะทีมงานกองเชียร์ลูกทุ่งพรสวรรค์นะครับจากบ้านโนนทรายอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อบ้านอยู่ไหนบ้านบ้านนี้เหรอ
ครับวันนี้นางรำสามคณะนะฮะมีใครบ้างฮะ
นะครับ อ่า นางรำสวยๆทั้งสามคณะด้วยแล้วกันนะครับทางด้านขวามือสุดของผมซ้ายมือสุดของท่านจะเป็นหน้าที่ของน้องโบ
ครับผม
เอ๊ะจะเล่นก่อนเหรอ
ณภาพรนะครับ
ครับผม
แล้วก็เวทีถัดต่อมานะครับจะเป็นหน้าที่ของ
ตรงกลาง
พรสวรรค์บ้านใหม่
อืม
ครับผม
นะครับอยู่แถวๆนี้
ฮะ
นะฮะแล้วก็
อ๋อ
เวที อะไรนะ
ซ้ายสุด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สายสุด
นะ
นะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของแก้วสีเพชร
แก้วสีเพชรครับก็
ครับ
ช่วงนี้นางรำขึ้นสู่เวทีนะครับก็ต้องขออนุญาต ใช้คำพูดของทางเจ้าภาพก่อนเจ้าภาพบอกว่าวันนี้ดูนางรำจะแน่นไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเวทีสถานที่เรามันน้อย
ครับ โอ้ โอ้ยนั่นมันแน่นอยู่แล้วดูมันดึงดิดูมันดึง
มัวไม่เกี่ยวไอ้ห่าว่าเวทีเวที
เอาใช่อ๋อ
ก็ก็ทนทนกันหน่อยนะครับก็แล้วเดี๋ยวจะเล่นตามที่เจ้าภาพได้บอกมาถึงจอดรถเจ้าภาพเดินมาบอกก่อนเลยนะครับพี่พี่ชายเจ้าภาพนะขอบคุณหลายๆแล้วเดี๋ยวขอให้เราได้ถวายมือก่อนนะฮะด้วยเดี๋ยวจะแก้บนให้นะครับที่บอกเก้ารอบนะฮะเดี๋ยวขอถวายมือก่อนนางรำขึ้นสู่เวทีพร้อมกองเชียร์พร้อมนะฮะขอถวายมือด้วยจังหวัดตะลุงต่อด้วยสามชาติทั้งสองเพลงก่อนนะฮะอย่าเพิ่งขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวให้กับเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
โอ้เสียงมันดังโน่นน่ะ
นะฮะช่วงนี้นางรำพร้อมกองเชียร์พร้อมขอหวีดครับ
เออ ต้องหันมางี้น่ะ